สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกม Olympics Go Paris 2024 กันหน่อยนะ เล่นเกมรับเทศกาลโอลิมปิกเลย ตอนนี้ก็กำลังจัดครับ มีหลากหลายกีฬานะ ทีมชาติไทยก็เข้าร่วมครับ วันนี้เข้าเกมมาแล้ว โอ้โห เลเวล 2 นะ แอดมินก็ลองเล่นไปนิดหน่อยละ ยังเล่นไม่เยอะ เดี๋ยวคลิปนี้มาเล่นต่อ มาดูพร้อมกันเลยฮะ อันนี้อะไรครับ Fencing นี่ปรับตัวละครได้นะ จะเอาเพศหญิงเพศชายนะ แอดเอาเพศอะไรดี เพศหญิงละกันนะ <laughs> อันนี้เลือกใบหน้านะ มี 6 ใบหน้า ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ชอบแบบไหน แบบไหนดี มันก็คล้ายๆกันเปล่าวะ <laughs> อูนี่ซีดเลยอะอู นะเอาธรรมดานี่แหละ มีเลือกทรงผมก็ได้นะ มีหลากหลายทรง อันนี้นี่หางม้า เอาหมวยก็มา <laughs> นี่โอ้โหโคตรเท่เลย เอานี่แหละ ทรงดั้งเดิมเขาเนี่ย อันนี้เปลี่ยนสีผมได้ ก็มีสีไม่เยอะเท่าไหร่ มีแค่นี้ฮะ สีอะไรดี เอาสีชมพูแล้วกัน เดี๋ยวไปลุยกันเลย อันนี้ก็มีวิธีเล่นบอกนะ ก่อนเริ่ม how to play อันนี้เป็นกีฬา อ๋อ ดวลดาบเหรอ fencing มาฮะ คลิกตามจังหวะแล้ว นี่ใช่ อ๋อ กู๊ดด้วยฮะ นี่ เป๊ะเวอร์ครับ เป็นไง จับมือหน่อยอะ น้ำใจนักกีฬา นี่เข้ารอบแล้ว ไปเจอทีมชาติ อันนี้ อุรุกวัยใช่ไหม อุ้ย สองแถวเลยเหรอ คลิกไงเนี่ย เอาแถวบน fail อุ้ย งงครับ อันนี้เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเลยครับ เอาอันสุดท้าย perfect <laughs> ผ่านเฉยครับ fail เกือบทั้งแมตช์ แมตช์ perfect รอบเดียวผ่านเลย เอาครับ มาเล่นต่อครับรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้2อันเหมือนเดิมครับโอ้ยงงว่ะเฮ้ยกดไงอ่ะโอ้ fail รอบนี้เอือกโดนครับ เชงเลย แพ้ครับ <laughs> โอ้โห โอ้นัดชิงนี่หว่า โอ้ได้เหรียญเงินครับ เสียดาย เล่นไม่เป็น <laughs> ขออภัย ก็ดูคร่าวๆครับประมาณนี้ เดี๋ยวไปต่อกีฬาอื่น เอาเหรียญเงินไปครับ <laughs> อันนี้ปลดล็อกโอ้โหระดับเอ็กเพิร์ตนะ อยากแก้มือ <laughs> อันนี้มีการแนะนำบอกนะ อันนี้หน้า shop มีซื้อ item ด้วยเลย เป็นเกม free to play นะครับเกมนี้ ก็น่าจะ หารายได้เพิ่มนะผู้พัฒนาเกม เนี่ยเติม กี่บาทบ้างเนี่ย อันนี้รับแต้มฟรีครับ เคมไป หมดยังวะเนี่ย <laughs> อันไหนขึ้นว่าฟรีนี่กดไปเหอะ ไม่มีพิษมีภัย มั้งนะ <laughs> นี่ฟรีอีกก็รับอีก จัดมา ไอ้ที่เหลือไม่ฟรีแล้วแหละมั้งเนี่ย โอ้ น่าจะหมดละ กลับ <laughs> เดี๋ยวไปเล่นกีฬาอื่นต่อ อันนี้ วิ่งแข่งนะโอ้อันนี้แอดได้เหรียญทองนะ อันนี้ปลดล็อก Expert ก็ยากขึ้นนะ มาเล่นยากให้ดูเลย แต่มันก็ยังไม่ยากสุด เกมนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นเกมเล่นมือเดียวครับ <laughs> ถ้าใครอยู่ในวงการเกมนี่ น่าจะคุ้นๆเนาะคำว่าเกมเล่นมือเดียวนะ แต่มันจะไปสื่อ อีกแบบหนึ่งครับ <laughs> ไม่บอกละกัน แต่เกมนี้ก็เล่นมือเดียว วิ่งแข่งครับ เซต ก็คลิกเฉยๆครับ เล่นมือเดียวจริงๆฮะใช้แต่เมาส์ เอาวิ่งครับไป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 อุ้ย too fast เร็วเกินก็ไม่ได้ฮะ <laughs> ห้ามไปโดนไอ้สีแดงโอ้ยรถหวบเลย ที่สองป่าวะเนี่ย อุ้ยที่หนึ่งครับโอ้โหดู <laughs> วินาที semi-final ละ รอบรองสินะ พร้อมแล้ว go คลิกเรื่อยๆ อุ้ยอันนี้มาดีเว้ยอู้นิดหน่อยนิดหน่อย รอดไหม อู้รอดนะครับ เฉียดเฉียด เอาแล้วเว้ย final ห้ามพลาด อย่าพลาดเหมือนดาบเชียว <laughs> ต้องทอง เพื่อทีมชาติไทย ไทยแลนด์สู้ๆ วิ่งไปแล้ว คลิกๆเรื่อยๆครับ ชนะไหม นี่ชนะครับเหรียญทอง แก้ตัวจากดาบได้สำเร็จ สุดยอดเลย ทีมชาติโปรตุเกสนี่ได้อันดับ2นะ เอาครับเคลียร์ expert ได้แล้ว คราวนี้ปลดล็อกระดับโปรโอ้โห ก็ยากขึ้นเลยนะ อันนี้ก็เป็นตรงเป็นแต้ม เก็บไป level up ครับ เวล3นะมีอะไรเนี่ย food stand เฮ้ย ร้านค้าเหรอ โอ้โหปลดล็อก shooting ครับอันนี้ยิงปืน แง่แง่ มีอะไรอีก นี่มันเกม กีฬาหรือเกมไอ้บริหารวะเนี่ย <laughs> เหมือนมีให้ สร้างร้านค้าเลย กดรับแต้มไป เดี๋ยวไปดูกีฬาอื่นนะอันนี้มีแนะนำนะ นานจริงด้วยครับ เอาร้านค้ามาตั้งครับ เกมบริหารชัดๆนี่หว่า <laughs> กดไปครับนะตั้งร้านเรียบร้อย มา1 ล้านแล้ว กดตามเข้าไปครับ มีเทนนะฮะ อันนี้นี่ ไปยิงปืนครับ Exclusive Content ครับช่วงนี้นี่ Epic เขาแจกไอ เขาเรียกว่า skin ฟรีนะ ก็เป็นชุดเนี่ยครับธีม โอลิมปิกเลย ชุดน้องไก่ <laughs> ฝรั่งเศสนี่เขาเรียกว่าทีมตราไก่นะ ใครอยากได้ชุดตาไก่ก็รีบมารับอะสัปดาห์นี้ใน Epic มาดู ยิงปืน ยากไหมเนี่ย ไม่ยาก เวนนี่เล็กลงอะยังโดน เล่น PB มาเยอะ <laughs> มี skill ติดตัวครับ ปังปัง ก็ง่ายอยู่นะ มาเด้ หมูหมูครับ <laughs> ถ้าให้เดามันจะเล็กลง ใช่ไหม อันนี้ใหญ่อยู่ เดี๋ยวช่วง ไอเซต3เริ่มเล็กลงแล้วแต่ก็ยิงโดน ก็ยังโดน บอกแล้วอะเล่น PB มาเยอะ PB ยากกว่านี้ อันนี้ขำๆ นี่ อันนี้ final ละ ต้องตั้งใจหน่อย เอาเหรียญทองให้ทีมชาติไทย ทำเพื่อชาติ <laughs> พูดไปนั่นเว้ย นี่ ไกลแล้วครับ ไกลจะเหรียญทองแล้ว อีกอันเดียว นี่ ได้ achievement ด้วยนะ เหรียญทองครับ สองทองแล้ว เอาเด้ เสียวเพลงติดลิขสิทธิ์มาก <laughs> รีบกดก่อน ปลดล็อก Expert เอาไว้ก่อนครับไปเล่นกีฬาอื่น ก็สนุกดีนะแอดว่า นี่เกมฟรีมีอะไรวะเนี่ย service โอ้ยสนามกอล์ฟเหรอ ไปตีกอล์ฟ เอาเฮ้ย กีฬากอล์ฟ อันนี้ก็เป็นเหมือน challenge มั้ง กดดีไหม อ่ะกดเลยแล้วกัน ไปตีกอล์ฟ ก็เปลี่ยนเขาเรียกว่าปรับตัวละครได้ตลอดนะ เอาแอดขี้เกียจปรับครับ รักเดียวใจเดียวแหม่ อันนี้ก็สอนเล่นครับ นี่อยู่น่าเล่นนะ ขอดูให้แน่ใจ มาเลย ก็ คลิกเมาส์แล้วก็ลากนะ ลากดึงมา ได้ระยะแล้วก็ปล่อยใช่ไหม ปล่อยก็ปียังโคตรแรงโอ้โห เลยหลุม วันยาร์ด มารอบนี้ต้องเข้าแล้ว นี่เข้าสักที-1เลย แอดมินนี่ ไม่รู้กติกาเขานะขออภัย เล่นๆไปแล้วกัน อ๋อเอียง โฟยาร์ด มารอบสองต้องเข้าแล้ว ปึ๊บ สุดยอด เบอร์ดี้นะ มาอูนี่ไกลไว้12 ยาร์ด เปียง อู้ยลงเฉยครับอู้ย hole in one สุดจัด นี่มันน้องไทเกอร์วูดชัดๆ <laughs> พูดไปเรื่อย Semi-final ละ รอบรอง ชาร์จแรงๆหน่อย หลุมมันไกล ไปยังอุ้ยเข้าเฉยครับ hole in one นี่11 ยาร์ดเลย จึงเฉียงคืออะไรไม่รู้ เน้นแรงไว้ก่อน ไปยังอุ้ยไม่เลยเกือบเลย เอาเรื่อง มา จะเข้าชิง อุ้ย เอ้า <laughs> เข้าเฉย เหมือนเลยแล้วนะ เอาดิ ได้เข้าชิงครับ มา เอาเหรียญเพื่อทีมชาติไทย ต้องทอง ขอแรงๆเอียง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันมีไหลเว้ย <laughs> มันไหลไปเองอะ อันนี้ไม่ไหลละ อันนี้อย่าแรงมาก นี่ เบอร์ดี้ โอ้นี่14 ยาร์ดเหรอ อันนี้แรงๆเลย ไปเยี่ยง ต้องสองรอบ นี่เข้าแล้วแหละ เกือบไม่เข้า เบอร์ดี้ เย้อุ้ย เหรียญทองครับ อันนี้ทองที่3แล้วใช่ไหม โอ้ย เอาดีด้านกีฬาครับแอดมินเนี่ย <laughs> สุดยอดเลย ปลดล็อก Expert กอล์ฟ ได้ตรงได้แต้มนะ กูเลื่อนเลเวล 5ครับโอ้โหมีอะไรวะเนี่ย ตู้เกมเหรอ เกมบริหารใช่ไหมเนี่ย <laughs> เกมบริหารที่มีโอลิมปิกบังหน้า อันนี้ leaderboard ครับ rank นะ อันดับหนึ่งนิด สัญชาติอะไรวะนะ โอ้โห <laughs> rank ที่ 20,000 ถอยเหอะ โอ้ย ไกลเวอร์ <laughs> เล่นอะไรต่อดีครับโอ้โหเห็นแรงแล้ว ปาดเหงื่อเลย เก็บแต้มดีกว่าครับ มาแก้ตัว จะแก้ให้ได้ มา ต้องแก้ตัวครับ ไม่งั้นนอนไม่หลับครับ รอบแรกนี่ง่ายอยู่ ปิงปิง เดี๋ยวรอบต่อไปที่มันมีสองแถว ต้องตามกฎทั้งสองแถวหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูครับ ใช่ด้วยครับ ว่าละ โอ้โห มันเฟล เอ้ย เอาเว้ย เริ่มรู้แล้ว อันนี้รอบรอง เอาครับ รอบชิง ตั้งใจ มาดิ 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 อุ้ย อู้หู อู้ เอา <laughs> โอ้ ได้เฉย กดพลาดแล้วนะ โอ้ แต่รอดมาได้ครับ นี่แก้ตัว อาจิเม็ดเด้งด้วย เอาเว้ย ฟันดาบครับได้เหรียญทอง คืนนี้นอนหลับสักที <laughs> ไทยแลนด์สู้ๆ ไทยแลนด์สู้ตายครับ เก็บแต้ม โอ้โห รวยครับ เดี๋ยวช็อปแป๊บเดียวจน อันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ก็ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ คลิปนี้มันเล่นให้ดูขำๆ ใครสนใจก็ไปโหลดกันได้นะ ที่ Epic Game Store เกมฟรีครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ